สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ ถึงกับตกใจเมื่อเจอสาวน้อยตื่นมาแต่เช้า โอ้แต่งชุดไปโรงเรียนแล้วพี่น้องดู
ตื่นแต่เช้าเลยสาวน้อย
เฮ้ยโอ้โหยาวจะวิ่งสิข้าจะเวียนหัว <laughs> เขาเล่นซ่อนแอบกับใครเนาะนี่ ฮะเล่นซ่อนแอบกับใครนี่
ซ่อนแอบกับใครคะลูก
ฮะ ซ่อนแอบกับใครคะ
กับป้าแอนเหรอ
ฮะซ่อนแอบกับป้าแอนเหรอคะสวัสดีพี่ผ่องพานพี่กัญจนาคุณรัตดาคุณประดับสวัสดีค่ะ อย่ากรี๊ดอย่ากรี๊ด เอ้าก็จะมาเล่นด้วยไงโอ้โหพี่น้อง มากินข้าวแล้วมากินข้าวแล้วอุ้ยมีข้าวต้มหรือเปล่าวันเนี้ย
มีค่ะวันนี้
มินน้อยชอบกินข้าวต้มโจ๊กนะเนี่ย
เดี๋ยววันเสาร์ค่อยมานะลูกนะไปนั่งกินข้าวปะ
มานั่งลูกมานั่งกินข้าวแล้ว มินน้อยตื่นแต่เช้าเลยวันนี้แอดแอนคิดว่าแอดแอนตื่นเช้าแล้วนะ
เขาจะกินข้าวผัดเขาบอกงี้
อ๋อวันนี้เขาจะกินข้าวผัดเมนูข้าวผัด
ใช่มาลูกนะ
เชิญค่ะลูกเชิญนั่งค่ะลูก เร็วเร็วใครมากินข้าวเดี๋ยววันเสาร์จะพาไปดิ้งดึงดิ้งดึงดิ้งดึง
เชิญ เดี๋ยวพี่พลอยจะมาแล้วเราไป
พี่พลอยจะมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวพาพี่พลอยไปเล่นด้วย เดี๋ยววันเสาร์จะพาพี่พลอยกับน้องมินน้อยไปเล่นเด้งดึงเด้งดึง ถ้าฝนไม่ตกนะลูกนะ
ไป โอเคไหม ไม่ได้จับนะเนี่ย
เพราะว่าฝนตกค่ะทุกคน
เดี๋ยวเป่ากันนะร้อน
จ้า ก็นี่แหละจะพาไปเล่นนะจ้า
ไปเล่นหนึ่งไหม
โอ้โหชวนเยอะเลยเอ๊ะป้าแอนจะหมดเงินเยอะไหมเนี่ย จะชวนเยอะสิลูก
ชวนทุกคนใช่ไหมลูก
ไป
<laughs> แหม นั่นชวนย่าชีอีกแล้วโอ้โหป้าแอนจะเหลือเลยอย่างเงี้ยน่ะ
ไปค่ะ
กินข้าวกันค่ะ
โอ้โห พามินน้อยกับพี่พลอยไปได้ไหม ฮะ ทำไมต้องชวนคนเยอะด้วยอ่ะ
อุ่นละ
<laughs> ชวนเขาคุยค่ะเผื่อเขาจะได้แบบกินข้าวได้เยอะนะคะทุกคน เก่งมากเลยเก่งมากเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยต้มข้าวต้มเนาะเดี๋ยวตอนเย็นมั้งเดี๋ยวไปต้มข้าวต้มนะ
โอ้เก่งมาก เดี๋ยว เราจับมือกันก่อนถ้าฝนไม่ตกเราจะไปเล่นเด้งดึง
แต่ว่าไลฟ์เนี่ย ยังค่ะยังโอเคอยู่
พาใครไปด้วย ป้าแอน
ไปอีก
ใครอีก
หนู
หนูน่ะคือใคร
แล้วใครอีก
โอเคแล้วมีใครอีก เบ๊ะ
แล้วใครอีก
แล้วมีใครอีก พี่อะไร พี่อะไรกำลังจะมา เอาลืมแล้วพี่น้อง แป๊บเดียว
พี่พลอย
เฮ้ย
โอ้ดีใจจังพี่พลอยจะมาไปเล่นหนึ่งแล้ว
ไปกันแค่นี้พอไปกันแค่นี้พอลูก
มันจะได้เต็มอะไรนะมันเต็มนั่นเราใช่ไหมรถคันสีฟ้าเราอะ
รถใบเงินใบทองจะเต็ม
มาตุกๆเราอะ
ดิกดิกดิก ใครมัดผมให้ลูกใครมัดผมให้ใครมัดผมให้บอกหน่อยสิใครเอ๊
แม่ค่ะ
อ่ะเหรออ้าว
วันนี้แม่แต่งตัวให้
เอ๊ะทำไมปะแป้งเหมือนสาวพม่าจังเลย
แม่ อาบน้ำให้แม่แต่งตัวให้หนูเนี่ยอะไร
โอ้โหสุดยอดมากเลยค่ะโอ้มินน้อยกินข้าวได้เยอะเลยเก่งมากเลยค่ะลูก
เก่งค่ะ เก่งมากเลย นะแป๊บนึงนะ
โอ้โหกินข้าวแล้วเยอะเลยข้าวผัดด้วยเอากินเองนะฮะกินเองเอาตักกินเองโอ้โหกินเองด้วยนะเบ๊ะเอ้ย
กินเองแล้วปู
ตักกินเองเลยค่ะ
โอ้เก่งมาก เก่งมากค่ะ
กินเองบอกโอ
โอ้กินเองเลย้ย่า
กิน
นี
เก่งเก่ง่
เอง
ย่าต้องตั้งกล้อง เก่งเก่งเก่ง
ย่าตั้งตรงนี้
เก่งเลยมินน้อย
อ้ำอ้ำอ้ำ
เออ
อ้าวเผ็ดตรงไหนไม่มีพริกอันนี้แครอทแครอทตักแครอทกินนะลูกโอเค
อ้าว
อ้ำโอ้ยอร่อยเลยอุ้ยใครมาใครมานุ่นใครมา
พี่มิวมาแล้ว
เรียกสิ <laughs> ป้าปูจอดรถก่อนฝนตก อ่ะตักข้าวกินเองเลยลูก โอ้เก่งมากเลยค่ะถ้วยก็น่ารักมากเลย
เล็กเหมือนมินเลย
เออ
เล็กเหมือนมินน้อยเลย
เอาแครอทไปไหนแครอทมีอีกไหม
หมดแล้ว
หมดแล้วลูก
เดี๋ยวพรุ่งนี้ใส่ข้าวต้มเนาะแครอทนะเนาะ
เออ
เดี๋ยวทำข้าวต้มใส่แครอทกัน
อุ้ยพรุ่งนี้วันเสาร์พรุ่งนี้วันเสาร์ไม่ต้องไป
ไม่ไปก็กินข้าวเหมือนกัน
โรงเรียนแต่ก็กินข้าวเหมือนกัน
ใช่
เอ๊ เอาไปสิเลื่อนอุ้ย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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
มามามานี่เร็วเร็วเร็วมินมานี่เร็ว
ดีใจหรืออะไรนะดีใจหรืออะไรเนี่ย
เร็วเร็วเร็ว เร็ว ดีใจที่พรุ่งนี้ไม่ต้องไปโรงเรียนเฮ้ยเฮ้ย
เออพรุ่งนี้วันเสาร์
โอ้ดีใจที่ไม่ได้ไปโรงเรียนพรุ่งนี้
โอ้ยดีใจพรุ่งนี้ไม่ต้องไปโรงเรียน ไม่ต้องไปโรงเรียนเนาะวันนี้ไปอีกหนึ่งวัน นะคะ อ่ะ พระพรข้าวให้ด้วย
อ้าว
<laughs> กินเพื่อป้าเอ็นหนึ่งคำลูก
มันคือป้อนหนู
อ๋อกินอีกหนึ่งคำแล้วจะได้กินปีโป้
อยากจะ
ไม่ไปเล่นเด้งดึงพรุ่งนี้ไง
อ่ะ
อยากจะป้อน
ไปป้อนก็ป้อนเอาวัดจะกินอ่ะ
ให้แม่ป้อนอ่ะแม่ป้อน้
โอ อะเบะป้อนโอเค
เอาป้อน
โอ้โห
อ่ะให้แม่ป้อน
ไอเบะป้อน อุ้ยทำไมหนาวจังวันเนี้ย
เย็นนะวันนี้น่ะ
จ้ะ ก็ยังว่าอยู่ค่อยต้องใส่เสื้อแขนยาวเพราะค่อยขี้หนาว
โอ้โห โอ้ นี่โอ้ยป้าเอ็นต้องไปหาเสื้อแขนยาวมาใส่แล้วหนาวมากเลยค่ะ FC จ๋าหนาวหนาว
อร่อยไหมลูก กินเยอะๆ เอาลูกอ่ะ
มันเขี้ยวมันเขี้ยวนะลูกอ้ำ
ไปอีกคำ อีกคำอีกคำอีกคำ
อ้ำ
เอาเลย
ไปให้เบะป้อนให้เบะป้อน
ปากอยู่ไหนปากอยู่ไหนปากอยู่ไหน
อยู่ไหน อ้ำ
อ้าว เก่งจังเลยเก่งมากเก่งมากเก่งมาก เก่งมากลูก
เก่งมาก
ปิดปากหมดแล้วเนี่ย
วันนี้ชุดสวยเพราะโรงเรียนมินน้อยเป็นโรงเรียนแบบสีชมพูสีม่วง
อะไร
นะคะ โบเขาก็เป็นสีม่วงเสื้อก็เป็นสีม่วงชุดไม่ว่าจะเป็นชุดผ้าชุดกีฬาชุดอะไรเงี้ยนะคะก็จะเป็นสีม่วงโรงเรียนสะอาดมาก เราได้ไปเจอหนึ่งครั้งก็โอ้เนาะ
สวัสดีค่ะลุงพันธุ์
โรงเรียนเขาสะอาดสะอ้าน
หมดแล้วลูก
เอาหมดแล้วหมดแล้ว
อู้เก่งจังเลย
โอ้โหเก่งเก่งเก่ง เก่งมากเลยค่ะอ้ำ
อะไร
อะไรอะไร
เอ้า จะกินไหมเนี่ยกินไหมกินไหมเอาปูไตปูไตอยู่นี่แหละปูไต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 เหรอ
เดี๋ยวจะไต่ทางนี้แหละ เดี๋ยวจะไต่ทางนี้แหละ
อ่ะกินน้ำมาแล้วหรือกินข้าวอีกนะอ่ะกินข้าวอีกด้วย
กินก่อนกินก่อนกินก่อนแล้วปูจะไต่แล้วปูจะไต่แล้ว
อ่ะกินก็ปูไตปูไต
เออ
ก็เป็นความน่ารักของมินน้อยนะคะ ที่ก่อนไปโรงเรียนนะคะ อยู่กับมิ
อุ้ยอุ้ยปูไต่ป้าแอนเอ้ยจักรเจียวจักรเจียวเอ้ยปูไต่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 ปูไต่ปูไต่ปูไต่เออปูไต่
นะคะก่อนไปโรงเรียนนะคะ กินข้าวผัดนะคะ
ไอ้ปูไต่เลย
มิทำข้าวผัดให้
ไอ้ปูไต่ปูไต่ไอ้ปูไต่
มินน้อยก่อนไปโรงเรียนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
ปูไต่เลยค่ะ
ฝากเป็นกำลังใจให้ย่า
ปูสีอะไร
ปูสีอะไร
ชิโกโก้ด้วยนะ
ปูสีอะไร
ปูสีอะไรอ่ะนั่งดีๆลูกนั่งดีๆชุดสวยชุดสวย
คะสวัสดีค่ะ
ชุดสวยมันเป็นกระโปรงแบบติดเนาะ ติดกระโปรงติดอย่างเงี้ยสวย
ติด เรียบ
อ่ะปูไต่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 ใคร ปูไต่ใคร อยากคิดอยากคิดอยากคิด อุ้ยปูไต่ปูไต่
เอาไปแต่ป้าแอน โอเค
โอ้ยปูไต่เยอะจังเลย โอ้โห
มีพ่อแม่ด้วย
โอ้โหโอ้
นี่นะคะ
พ่อแม่
โอ
สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะ
ด้วย
้ย
ก่อนไปโรงเรียนทุกคน
โอ้ปูมีพ่อแม่ด้วย
โอ้มีพ่อปูมีพ่อปูแม่ปูด้วย
ว้ายพ่อปู ว้ายพ่อปู ไหนไหนดูดิดูดิไหนทำไมทาแป้งเหมือนเด็กพม่าลูก ฮะอีเบะอีเบะอ่ะโอเคแล้วปูไต่เต็มหัวเลยลูก โอเค อ่ะทักทาย FC ดิสวัสดีค่ะ ไปแล้ว
โอ้เป็นครั้งแรกเลยที่พาพี่น้องมาเบิ่ง
มีน้อยบ่
มาหามีน้อยตอนเช้า
เออ ชุดสวยนะคะชุดสวยมีน้อยชุดสวย
มีน
เดี๋ยวก็ไปโรงเรียนนะคะทักทาย FC ทุกท่านเลยค่ะ
มีนแล้วมากินข้าวลูก
พี่จำลองสวัสดีค่ะคุณสิริพรคุณมานี่คุณกาญจมนน้องสิรินสวัสดีค่ะคุณลำไยนะคะโอ้โห พาหลานกินข้าวก่อน เมื่อสักครู่นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ท่านมากค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวรอไปส่ง